ยังไม่ต้องลุ้นคู่รักต่างวัยคบนาน เก้า ปีแต่แพลนวิวาห์เป็นศูนย์ ไม่หวือหวาแต่รักหวานมั่นคงไม่เปลี่ยนสำหรับคู่รักต่างวัยหนุ่มนิว วงศกรณ์และนางเอกสาวนาว ทิสานาฏที่แม้อายุห่างกันถึง สิบสาม ปี แต่รักยังหวานชื่นทุกวันไม่มีอุปสรรคเรื่องวัยใดๆเลย ซึ่งคู่นี้ก็คบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปีแล้ว แต่ก็ยังไร้วี่แววข่าวดีขอแต่งสักทีล่าสุดสาวนิวก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าความรักยังหวานเหมือนทุกวันพี่เขายังคงเสมอต้นเสมอปลายเหมือนวันแรกพี่เขาเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราแล้วทั้งเพื่อนร่วมงานพี่ชายที่ปรึกษาหรือคนรู้จักถึงอายุจะห่างกันมากแต่ก็ไม่มีปัญหาใดๆก็ยืนยันว่าไม่มีแพลนวิวาห์เร็วๆนี้แน่นอนแต่ถ้าวันหนึ่งทั้งคู่พร้อมแล้วก็คงมีการพูดคุยกันจริงๆจังๆให้ผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวรับรู้แค่นั้นไม่ได้อยากจะมีงานหรือจัดอะไรใหญ่โตอาจจะมีแค่เพื่อนๆผู้ใหญ่ที่รักเราและเรารักเคารพเท่านั้นซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวทั้งสองก็ไม่ได้ซีเรียสหรือเร่งให้มีข่าวดีเร็วๆนี้